แล้วเขาเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามีค่าไฟสองพัน
ส่วนมากมันเรา รู้จักรู้จักได้
ว่า
แล้วนี้เป็นแม่บ้าน แม่บ้านมาทำความสะอาดที่บ้าน ทำมากี่หลังนะ ที่คนจีนติดต่อ เหรอ
จับเพิ่มมาได้กี่คน งงไปหมด อันนี้นี่เราพอเราเข้ามามันเรามานั่งเข้า มันมันมันข้างล่างนี่จะเป็น อ่า message ที่มันส่งให้กับทุกเบอร์เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จะให้มาโทรกลับมาเบอร์พวกนี้ อ้างว่ามีพัสดุตกค้างให้ติดต่อกลับมา เมื่อกี้เนี่ยขณะขณะที่เราเข้ามา
เหมือน เหมือนเหมือนคนไทยเลยพัสดุตกค้างกับเอ็กเพรสเหมือนกัน
ที่ที่พอมันโทรมาก็จะให้การรองรับก็ลองดู แล้ว
การ
ให้กรรมการข้างใน
ประกันแล้วก็ลงทุน
แต่อันนี้อันนี้ลงทุนเรายังไม่เจอข้อมูลแต่ว่าอันนี้
ประกัน อันนี้จีนจีนหลอกจีน จีนหลอกจีน เนี่ยเรา
อันนี้บทพูด
เมื่อกรกฎาจับมาสองรอบแล้ว พอจับต้นเดือนที่หางดงไม่รู้จำได้ปะหางดงรอบหนึ่งปลายเดือนที่แม่ริมรอบหนึ่งดำเนินคดีซ่องโจร ฉ้อโกง ติดคุกพอติดคุกแล้วผลักดันกลับไอ้บอส ไอ้ชุดเก่าจีนครับไปดำเนินคดี ไอ้ชุดใหม่กับไอ้บอสจีนที่มันจีนส่งชุดใหม่เข้ามาใหม่ เครือข่ายเดียวกัน แต่ว่าตัวคนไม่ใช่ ตัวคนเปลี่ยน ตัวคนหางดง ผลักดันแล้ว บอสจีนฝั่งจีนส่ง ชุดใหม่เข้ามาที่แม่ริม พอแม่ริมจับดำเนินคดีส่งจีนดำเนินคดี
ตอนนี้กำลัง สัมภาษณ์มัน ได้ทั้งหมดตอนนี้ได้มาเป็นเพิ่มเป็นคนเป็นสิบเก้าคนละ
ไอ้บอสจีนส่งชุดใหม่เข้ามาอีกอันนี้คือ
ลักษณะนั้น
บอสเดียวกัน
สิบเก้าคนละ
แต่ว่าชุดใหม่
ยี่สิบยี่สิบแล้วก็มี
ยี่สิบยี่สิบละ
ยี่สิบละได้มาอีกคนหนึ่งมันหนีบ้านมันใหญ่มากมันมันกล้องจรปิดมันโดดหนี กับวัสดุตกค้างกำหนดให้เนี่ยวัสดุตกค้างวัสดุอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยใน
เจ้าของได้เข้ามาดูบ้างไหมเนี่ย
ลักษณะเหมือนคนไทยอ่ะคนไทยทุกคน
ที่อย่างนี้อย่างนี้เราดำเนินคดีกับเจ้าของได้ไหม
เพราะเมื่อกี้พี่โทรหาท่านท่านไม่รับ
มันชักเยอะละเดิมคดีเจ้าของบ้านนะ ค่าเช่าสูงผิดปกติอยู่กันสามสิบสี่สิบคน นัดกับคุณเซ็นเตอร์ไงสมัยก่อน สมัยผมเนี่ยไม่รู้หรอกแม่เอเย่นเนี่ยรู้จักกับ กับ กับ call center อ่าแล้วก็พาพาพา call center มาเช่า เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็รู้อยู่ว่าค่าเช่านี่ก็สูงผิดปกติ ดูดู ก็มาอยู่กันสามแล้วยุคใหม่สมัยนี้มันมัน
ว่ามันตอนนี้มันมัน
ก็มาตรวจสอบมาตรวจสอบบ้านก็อยู่เชียงใหม่แล้วก็มาตรวจสอบให้
ตอนนี้ที่ได้ตัวแล้วผู้ชายกี่คน
ยี่สิบก็ผู้ชายสิบสี่ผู้หญิงหก
แขนหักหนึ่งครับแขนหักหนึ่งโรงพยาบาลนครพิงค์ครับ
กลับบ้านอยู่กรุงเทพ ถ้าเกิดเป็นยี่สิบสามสิบปีแม่งคงงงที่มันมาทำอะไรกันบ้างแต่เดี๋ยวนี้ ให้ค่าเช่าราคาสูงมีเอาคอมพิวเตอร์เข้ามา มีคนจีน มารวมกลุ่ม ลักษณะ อยู่ในบ้าน
อ๋อใช้วีซ่าค่ะเป็นวีซ่านักเรียน
วีซ่า เป็นวีซ่านักเรียน
ค่ะ
ที่ไหนเรียนที่ไหน
เรียนที่ไหน
เขาจำไม่ได้你你学校的你不知道是吧？
ใครเป็นคนใครเป็นคนติดต่อให้
เขาไม่รู้วีซ่าว่าเรียนที่ไหนเลยค่ะ
ใคร ใคร ใครเป็นคนติดต่อให้บอส
然后就是谁帮你报那个签证？
บอส บอสติดต่อให้
เอามอมาคนเลย
是领导吗？是老老板，
วีซ่านักเรียนใช่ไหม
就是那个老板
เออเข้ามานานยังไม่รู้ตัว
ฮัลโหลครับ
โอเค
เป็นบอส
วีซ่านักเรียนที่ไหน
ท่านท่านผู้ช่วยครับฮัลโหล
เชียงใหม่มั้ย แล้วเดี๋ยวนี้ยังมีวีซ่านักเรียนอยู่อีกนะ
ท่านผู้ช่วยครับ ครับตอนนี้อยู่ที่หน้างานตอนนี้ประมาณ
ย้อนกลับไป
เก้าเก้าค่ะ เอ่อเลิกงานประมาณ
เราให้ เฮ้ยการการ ใช้เงินเดือนเท่าไหร่
เท่าที่จำกันได้ เรามีการจับกุมมาแล้วเนี่ยสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือ ต้นต้นมกราไอ้ต้นกรกฎาปีหกเจ็ดเราไปจับที่ ที่หางดงนะฮะแล้วก็ปลาย ปลายกรกฎาเราก็มาจับพื้นที่แม่ริม ลักษณะ อ่าเป็นการเช่าบ้านนะครับเป็นกลุ่ม call center ที่มาอาศัยประเทศไทย ในการหลอก คนจีน นะครับ ก็เลยต้องมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับสองเคสเนี่ยเราดำเนินคดีข้อหา ซ่องโจร ฉ้อโกง นะครับ ดำเนินคดีไปแล้วบางส่วนถูกผลักดันกลับไปที่เมืองจีนนะครับบอสจีนก็ดำเนินคดีในประเทศประเทศจีนก็ดำเนินคดีในประเทศจีนบอสที่อยู่เมืองจีนก็ส่งชุดใหม่เนี่ยเข้ามานะครับหลังจากที่เราจับปลายเดือนกรกฎาคมเหมือนกันเป็นบอส บอสเดียวกันกลุ่ม ชุดใหม่เนี่ยเข้ามานะครับมาเช่าบ้านหลังเนี้ย เช่าค่าเช่าหลังใหญ่มากนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบ กว่าคนนะครับ ค่าเช่าเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ เช่ามาแล้ว สอง เดือน กลุ่ม กลุ่มที่จับได้ตอนนี้จับได้ ยี่สิบ คน เป็นหญิง หก ผู้ชาย สิบสี่ นะครับ มี มีไปโรงพยาบาลคนหนึ่งกระโดดหนีขาหักนะฮะ ก็คือ เอ่อ บอสจีนก็จ้างคนละประมาณแสนถึง สองแสน บาทนะครับ มาหลอกลวงคนจีน นะครับ โดย โดยเช่าเนี่ยอยู่ สอง เดือนนะครับ ส่วน ส่วนวี วีซ่ามีทั้งท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเนี่ยคนที่มาอยู่เดิมเนี่ยเป็นท่องเที่ยวซึ่งอยู่มาแล้วเกือบปีนะครับ ส่วนคนที่เหลือก็เข้ามาประมาณ สอง เดือนมาอยู่ด้วยวีซ่า นักท่องเที่ยว หนึ่ง เดือนต่อ หนึ่ง เดือน เขาจะต่อไป หนึ่ง เดือนได้ สาม รอบนะครับ ก็งานของชุด พี ซี ที ภาค ห้า โดยท่านรองธวัชชัยนะครับ ก็ได้เฝ้าติดตามจากกลุ่มแรกที่เราจับกลุ่มมาจับกลุ่มสอง วันนี้จับในกลุ่มที่สามนะครับ ลักษณะการหลอกคล้ายๆคนไทยก็คือหลอกสองอย่างหนึ่งก็คือมีพัสดุตกค้าง อย่าง อย่าง อย่างทุกคนเนี่ยเคย เคย เคยหมดนะฮะ มีคนโทรมาว่าพัสดุตกค้างนี่เหมือนกัน พัสดุตกค้างที่เมืองจีนนะครับ อ่า แล้วก็อีกอันก็คือ อ่า ลักษณะทำประกัน ทำหลอกทำประกันชีวิตนะครับ เป็นลักษณะ อ่า call center วันนี้มีพนันออนไลน์ แต่ว่าเคสที่มาเช่าบ้านหลังเนี้ยไม่มีพนันออนไลน์
ค่ะ ตรงนี้
นะฮะ จับ ดำเนินคดีส่งกลับแจ้งจีน จีนดำเนินคดี บอสเมืองจีนส่งชุดใหม่เข้ามา
อย่างเจ้าของสถาน
ทั้งเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็เอเจนซี่นะครับว่า มีส่วนรู้เห็นไหม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่อง call center ทุกคนรู้ว่าคนจีนเนี่ยมาเช่าบ้าน นะครับ ลักษณะ ให้ค่าเช่าสูงเกินปกติ มาอยู่กัน ยี่สิบสามสิบ คน นำคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยเข้ามา ลักษณะ ลับๆล่อๆนะครับ ซึ่งสมัยก่อน ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเข้ามาทำอะไร แต่ปัจจุบันนะผมเชื่อว่า ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยรู้ ว่าลักษณะนี้มันต้องมาทำ กระทำความผิด โดยเฉพาะเรื่องสแกมเมอร์ นะครับ แล้วว่าในส่วนเจ้าของบ้านกับเอเจนซี่เนี่ยรู้เห็น มีพยานหลักฐานไปถึงขนาดไหน ข่าวของ พี ซี ที กันละกัน เกี่ยวกับเรื่องการ การ เรื่องรถเราตามอยู่เกี่ยวกับเรื่องรถ
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้จะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเพื่อนบ้านที่ก็เห็นความผิดปกติบ้างไหมคะ
คือ คือเดี๋ยวนี้นะฮะ ก็ประชาสัมพันธ์เจ้าของบ้านที่มีบ้านอยู่ นะครับ มีเอเจนซี่ให้คนจีนมาเช่าก็ต้องระวังนะครับ คือถ้าเกิดว่าเช่าพ่อแม่ลูก ว่าเอาลูกไปเรียนหนังสือ อย่างเงี้ยมีมีปัญหา แต่ว่าเช่าลักษณะเนี้ยเอาคนจีนมาอยู่กัน สามสิบสี่สิบ คนนะครับ ให้ค่าเช่ามากกว่าปกติ คนอื่นก็อาจจะ ห้าหกหมื่น อันนี้ให้ให้หลังเนี้ยแสนสองนะครับ แล้วพฤติการ มาอยู่มีซ่องสุมไม่ออกไปข้างนอกเลย เช้ากลางวันเย็นมีอาหารกล่องมาส่ง ลักษณะนี้มันผิดปกตินะครับ ก็ก็มีโอกาสโดนข้อหาสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด ทั้งสามครั้งที่ภาคห้าจับทั้งสามครั้งเนี่ยส่วนใหญ่เป็นวีซ่า นักศึกษา ก็เรียนที่พายัพบ้าง เรียนโรงเรียนของพระบ้างนะครับ ก็ก็ฝากไปที่ทางตม.ขอให้เช็คซ้อนย้อนกลับไปตัวที่ ทำวีซ่านักศึกษาย้อนกลับไปนะครับ ไปสกรีนใหม่ นะครับ ว่าเดียวต่อเดือน ต่อเดือนต่อเดือนได้สองครั้งก็สามเดือนนะครับ
ตอนนี้
กลุ่ม กลุ่มคนร้ายเนี่ย มีกล้องวงจรปิดพอเห็นความเคลื่อนไหวข้างนอกปุ๊บก็กระจายละหลบหนีและดูลักษณะการการหนีทุกคนนี่มีบาดแผล ทุกคนมีอยู่คนหนึ่งขาหักส่งโรงพยาบาลนะครับ ก็ก็ขอฝากฝากเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ผม ก็ฝากไปถึงบอสจีนนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้ามา ใช้ ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตนะครับ ไปหลอกคนจีนเราก็ดำเนินการเหมือนกัน ก็จะฝาก ฝากฝากบอสจีนเนี่ยเหมือนกันคนไทยที่อยู่ต่างประเทศมาหลอกคนไทยก็จะฝากไปด้วยว่าว่า ว่าก็ขอให้อย่าอย่ากระทำสงสารนะครับ คนไทย ตังค์ก็มีน้อย คนละนิดคนละหน่อย เรากำลังทำดี
ไปอยู่เรือพาณิชย์ ใช่ไหมเรือพาณิชย์
นะ เคยเป็นผู้การตำรวจน้ำมาสามปี
นี่เก่งมาก โชคเป็นโชคดีของตำรวจได้คนดีได้คนเก่ง อยากกลับมาอยู่บ้านเฉยๆถามว่าทำไมอยากอยากกลับมาอยู่บ้าน มันอยู่กับแม่ คนละทาง
มันมันมีทุกห้องมีทุกหลังเลยอะ มันเหมือนรีสอร์ทไหมพี่ รีสอร์ทไหมคะ มันเป็นโรงแรมเก่า ถ้าเหมือนว่าเหมือนแบบเนาะ
จีนมันน่าจะช่วยเรามั่งนะ เราก็ช่วยจีนเขา จับจับหลายครั้งแล้วนะ จีนน่าจะช่วยจับให้คนไทยบ้าง